สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนครับผมตอนนี้เราอยู่เกม Seven Knights Kakao กันอีกครั้งครับผมก็นะครับหลังจากอัปเดตเมื่อคืนครับอ่านะครับมาแล้วครับเทพกระบี่ Awake ครับผมนะตัวที่ผมอยากให้ Awake มากที่สุดครับมาแล้วครับมาสักทีครับนี่ครับห้าตัวที่อยากให้ Awake นะครับก็ Awake ไปแล้วสี่นะครับเหลือเนี่ยครับตัวหนึ่งครับแบ็คโรดนะครับที่รออยู่นะครับอ่ะเทพกระบี่ก็ปั้นไม่ไม่ทันครับได้แค่เวลสามหกครับอ่าก็มีเพิ่มอ่าพวกระบบเพิ่มสัตว์เลี้ยงเข้ามาหรือเปล่านะครับอ่าแล้วก็เพิ่มอันนี้ครับนี่ครับข้างบนครับรูปมงกุฎก็คือพวกกลุ่มของเอลิเซียนะครับอ่าทำ quest กิจกรรมหรือเปล่าครับนี่ครับอ่าก็จะมีนี่ครับอ่าอันล่างนี่ครับก็นะครับเช็คชื่อกิลห้าครั้งครับอ่าแล้วก็ลงดันธรรมดานะครับสามสิบครั้งนะครับอ่าลง arena สามสิบครั้งนะครับแล้วก็ได้รับอ่าเพชรม่วงนะครับห้าสิบ ห้าสิบอันนะครับเพชรม่วงน่าจะเป็นอ่าหิน Awake นะครับอืมนะแล้วก็เปิดกระดานหมากรุกครับอ่ะสิบครั้งนะครับก็นี่ครับถ้าทำสำเร็จห้าครั้งครับข้างบนนี้ครับเราก็จะได้เลือกนะครับอ่าน่าจะเลือกกลุ่มลูมินอสนะครับกลุ่มเอเลเซียนะครับอ่าเลือกได้นะครับแล้วแต่ว่าเราจะเลือกเลือกตัวไหนอ่ะแต่ไม่รู้ว่าจะ Awake ให้หรือเปล่าน่าจะไม่ Awake ครับน่าจะเป็นเลือกเฉยๆเนาะต้องทำสำเร็จครบห้ารอบก่อนนะครับนี่ครับทำกิจกรรมข้างล่างนี่ครับให้ครบนะครับอ่าแค่นั้นแหละครับสำหรับกิจกรรมมาใหม่นะครับอืมอืมก็เหมือนกับทำแล้วได้ได้แจกฟรีก็ดีเหมือนกันครับไม่ต้องไปเปิดการหานะครับพวกนี้นะครับแล้วแต่คนที่เลือกครับอ่าเราไปดูนี่ครับเทพกระบี่ครับ Awake แล้วครับอ่าไม่เสียเวลาไป Awake เลยดีกว่าครับอ่านี่แหละครับเทพกระบี่ Awake ครับโอ้โหครับหล่อเลยทีเดียวครับ <laughs> อ่ะพ่อหนุ่มผู้ยอนครับพุหยงหรือว่าเฟยเยี่ยนครับในเซิร์ฟไทยนะครับอันนี้ครับนะมาแบบโอ้ยังกับเอี้ยกล้วยเลยครับ <laughs> นี่มันดาบข้ามังกรหรือเปล่าครับโอ้โหนะครับถือว่าหล่อเลยครับมาลุคนี้ครับโอ้โหหล่อทีเดียวครับอ่าดูครับโมเดลตัวละครครับอ่าถือว่าเท่ครับอ่ะไม่เป็นการเสียเวลาครับลุยเลยดีกว่าครับเรารออะไรครับอ่านี่ครับเจ้าแม่ธรณีบีบนมไปนี่ครับมาแล้วครับสำหรับเทพกระบี่พูยอนครับอ่าผมจะเรียกว่าพูยอนนะครับ <laughs> บางคนบอกเอ้ยพุหยงเฟยเยี่ยนก็ก็แล้วแต่ครับ มันตัวเดียวกันนั่นแหละครับเทพกระบี่ครับอ่าถือว่าโอ้หล่อมากครับดูแล้วครับ นะแต่ก่อนก็หล่ออยู่แล้วครับนี่กลับมาหล่ออีกครั้งครับ มาด้วยสไตล์ผมขาวครับรู้สึกว่าตัว Awake ทุกตัวนี้ Awake แล้วแก่ครับผมหงอกครับอ่าไปดูดีกว่าครับ นี่ครับเทพกระบี่ โอ้โหสำหรับเฟอร์เยียนครับ ก็มาดู passive skill กันดีกว่าครับนะครับ อ่าสำหรับ passive skill ครับมานี่ครับ ก็อมตะสี่ turn ครับอ่า เพิ่มมาอีกหนึ่ง turn ครับ แบบคล้ายๆเอลิเซียนะครับแล้วก็เพิ่ม focus damage นะครับ ให้ตัวเอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโอ้โหแล้วก็ทุกครั้งที่ออกไปโจมตีนะครับธรรมดานะครับหรือว่าโจมตีปกตินะครับ ลด cooldown ให้ตัวเองอีกสิบวินาทีนะครับโอ้โหถือว่า แจ่มไปเลยทีเดียวครับอืมดีขึ้นนิดนึงครับ อืมแต่ว่าทะลุ buff นี่ไม่รู้จะโดนโดนทะลุ buff นะครับอืมอมตะสี่ turn นะ skill ล่างครับ โจมตีหนึ่งเป้าหมายครับ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่สนพลังป้องกันครับโอ้โหนี่ครับ ถือว่าแรงเลยทีเดียวครับ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วไม่สนพลังป้องกันด้วยครับ skill บนครับโจมตีเข้าเป้าหมายครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็ศัตรูนะครับ ได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับโอ้โห ถือว่าแรงดีทีเดียวครับ skill นี้นะครับ แล้วก็ skill Awake ครับโอ้โห โจมตีหนึ่งเป้าหมายครับ พันเปอร์เซ็นต์ ครับ ลดบล็อกเป้าหมายลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับสี่ turn นะครับ และเพิ่ม critical damage ให้ตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับสี่ turn ครับโอ้โหตัวนี้ ถือว่าเป็นตัวชี้เป้าเลยครับ skill Awake ครับโอ้โหเป็นลดบล็อกตัวที่โดนโจมตีครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สี่ turn นะครับโอ้โห แล้วก็เพิ่ม critical damage ให้ตัวเองอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ สี่ turn ครับโอ้โหแสดงว่านี่แรงเลยครับแรงเลยครับ skill Awake นะครับ ใช้ skill Awake ไปด้วยไปแล้วนะครับตัวเองเพิ่ม cri นะครับ โอ้โหร้อยเปอร์เซ็นต์ สี่ turn ครับ สำหรับ เทพกระบี่ครับอ่า costume ก็เอากลับมาขายใหม่นะครับนี่ครับ ก็เท่ๆนะครับหลายชุดเลยทีเดียวนะครับนะชุดนี้ครับ Devil May Cry นะครับถ้าใครเคยเล่นนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ชุดคล้ายๆพวกดันเต้เนโรครับใน Devil May Cry ครับอ่านี่ครับ ก็ถ้าใครมีก็ ลองดูครับ มีบี้มีอะไรก็นะ จัดไปครับ อ่ะไปดูแอนิเมชัน skill กันดีกว่าครับ มา โจมตีปกติครับ เหมือนเดิมครับ โจมตีติดขี้ครับ น่าจะแอนิเมชันเก่าครับแต่เปลี่ยนโมเดลตัวละครโมเดลดาบครับ นะ ขอเร็วๆหนะครับ โจมตีธรรมดาครับโจมตีติดขี้ ตายนั่นแหละครับ skill ล่างครับ โอ้โหรู้สึกว่าประกายดาบจะสวยกว่าเดิมครับ ดูครับโอ้โหนะเร็วไปไหม ขอช้าๆหน่อย โอ้ดูครับนี่ครับ ดาบมันสวยกว่าเก่าครับ มาจากเอี้ยกล้วยแล้วครับตอนนี้ นี่ครับ เอี้ยกล้วยหรือกล้วยเจ๋งวะ มีดาบข้ามังกรด้วย นะครับ skill บนครับนี่ครับ โอ้ skill นี้นะครับ ใครเคยดู ไอ้ใครเคยอ่านมังงะครับเรื่องฟงวินนะครับนี่ครับ skill นี้คล้ายๆไม้ตายของบุรุษพิจารณาครับอูหมิงครับอาจารย์ฟู่จิ้งหวินครับดูครับ นี่ครับ แทบจะถอดแบบออกมาเลยครับ หรืออาจจะเป็น หนังเรื่องฟงวินภาคสองนะครับ นี่ครับ โอ้โห ถือว่าเป็น skill เก่าครับแต่ว่ายังยังใช้ได้อยู่ มา skill awake ครับ ดูครับว่าเป็นไงครับ โอ้โหครับดูครับ เพิ่มพลังลมปราณใส่ดาบครับ โอ้โหมังกรบินไปเลยวะ โอ้สวยครับ skill นี้เป็นสีทองด้วยครับ ถือว่าสวยเลยทีเดียวครับ มา อือหือ สวยครับ skill นี้นะครับ เน้นโทนทองแดงครับ นะ ถือว่าเป็นตัวละครที่ awake มาแล้วเท่ครับ แน่นอนครับมาแล้ว ต้องลง arena อย่างอื่นนี่ไม่รู้นะครับ อืมบางคนบอกว่าตี อะไรดันฟ้านะครับห้าดาวได้ดูจาก skill ดูจากอะไรนะครับแต่ว่า เราไม่สนใจครับเราลง arena อย่างเดียวครับ <laughs> ไปครับเรา ลอง arena ดีกว่าครับ อ่ามาลง arena กันครับมาเราก็จัดทีมตามนี้ครับ ตามที่มีครับมีเอลิซีครับแน่นอนครับกันสถานะกัน damage ได้นิดหน่อยครับมีนี่ครับ อ่าน้องนกครับหรือว่าโซอีของเราครับแน่นอนนะเอามาจับคู่เทพกระบี่ครับแต่ว่าน้องนกนี่จะ อ่าเพิ่มโฟกัสให้กับทีมที่อยู่แถวหลังนะครับ อ่ะก็ให้น้องยืนหน้าแล้วกันครับน้องเป็นผู้หญิงครับเราเป็นผู้ชายเรายืนหลังครับให้น้องรับ damage ไปครับ <laughs> นะครับอ่าก็ไม่เกี่ยวนะครับเพราะว่าเทพกระบี่มันมีโฟกัสในตัวของมันเองครับคงจะไม่ได้ผลอะไรมากมายครับ แล้วก็มี ลิ้นครับนะก็มาเพิ่ม damage ทางเวทนะให้เทพกระบี่เพราะมันเป็นสายเวทนะครับ อ่าไม่รู้ว่าจะได้อะไรหรือเปล่านะครับ เออเดี๋ยวโลนครับแน่นอนครับอ่าตัวนี้ต้องเอาลงนะครับก็ลองดูก่อนนะครับนี่จัดทีมแบบมั่วๆไม่ต้องซีเรียสครับ อ่ามีตัวละครไม่เยอะครับอ่าก็ลองตามนี้ก่อนนะครับไปลุยดีกว่าครับ โอ้โหเจอเดียวเร็วเหมือนกันครับอืมนะ มาครับเจอเทพกระบี่ผม โอ้โหทีมนี้ซานเซเลอร์ใครครับโอ้โห เดลโลนเอดเอลิเซียเหมือนกันครับ โอ้ใครมาไม่พูดความทำเพียงลูดแล้วครับลูดโซ่ครับเรียบร้อยครับ มองเทงไหมครับเอลิเซีย โอ้ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ นั่นไง มาแล้วครับเทพกระบี่ครับ ชัวชัว โอ้ ถือว่าแรงนะครับนี่ เอส สี่สิบหกครับแต่ว่าเอสมันก็บางอยู่นะ เฮ้ย หาย หายหมดโอ้โห ชิบหายครับหายหมด ทีมนี้ อืม เรียบร้อยครับที่แตกครับยังไม่ได้อะไรเลย โอ้ตายแล้วตายแล้ว โอ้ขออีกทีครับขออีกทีครับยังยังดูไม่ชัดครับยังดูไม่ชัด โอ้ครับ เหมือนจะดีครับโอ้โหทีม เละครับ โอ้ทีมนี้ยิ่งหนักครับคิด โอ้เดียวโลนแน่นอนครับ ปีโป้ครับหรือว่าปีโป้นะครับ อ่ามีเคโอด้วยหรือเปล่าครับ อัด skill ล่างไปก็ล่วงไปเถอะอ่ายังไม่ล่วงวะ โอ้เราไม่มีตัวเลี่ยง turn นี่ว่ะ ลืมครับลืมจัดมาครับลืมจัดดิโป้ มาแล้วครับเทพกระบี่ครับชัว ชัว นะครับ อ้าวล่วงครับ โอ้โห ล่วงไปแล้วครับเมื่อกี้ เอาแล้วครับคิดคิดโดนเดทตัวเองครับ <laughs> ล่วงครับ อ้าวลบบัฟครับน้องโซอีเรา โอ้โหเดลโลนมาครับเดลโลนสับ เอเดเซีย จะอยู่ไหนคือพ้นหรือเปล่า โอ้ยังอยู่ครับยังอยู่ มาแล้วครับ มังกรหลินครับ พ่นครับมังกรพ่นน้ำ โอ้เทโอลุกขึ้นมาแล้วครับ นี่ครับ โอ้เดลโลนเอาแล้วครับสับแล้วครับสับเดลโลนด้วยกันครับ โอ้เดลโลนเขาเวลเยอะกว่าครับแน่นอนครับ damage ดีกว่าแน่นอนครับ นี่ครับพ่นเข้าไปครับเปิดเปิดอ้าวเดลโลนล่วงไปแล้วครับ เทพกระบี่ผมว่าไงครับนี่มาแล้วครับ เงากระบี่ครับโอ้โห เสียอย่างเดียวครับไม่มีเร่งเทิร์นครับ โอ้ล่วงไปแล้วครับเทพกระบี่ เออ โอ้ จากที่จะชนะครับล่วงครับ โอ้ชิบหายแล้วครับตอนนี้ชิบหายแล้ว โอ้โหครับ โอ้โหน่าจะเอาไม่อยู่ครับลิ้นน่าจะเอาไม่อยู่ครับ ดูแล้วครับ นั่นไงครับเรียบร้อยครับ เปลี่ยนทีมครับ เออ เอาใหม่ครับเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เราหันไปใช้ทีมทีมเดิมเราดีกว่าครับนี่ครับ สี่หลังหนึ่งครับเทพกระบี่ยืนหลังแล้วกัน อ่าไม่เอาโซอียืนหลังดีกว่าเทพกระบี่ยืนหน้าครับนี่ครับ อ่าเนี่ยครับ ถอดเดลโลนออกไหม ลองลองเอาเดลโลนออกเอาลิโป้มาแทนดีครับ มันจะเป็นยังไงครับอ่าเนี่ยครับ อย่างน้อยก็มีตัวเร่ง turn สักตัวครับ ทีมเราไม่มีตัวเร่ง turn ครับ ไปน่าจะดีขึ้นครับ <laughs> เรือจะเลวร้ายกว่าเก่าครับดูแล้ว สภาพครับโอ้โห ยังไงก็ต้องเจอทีมเดลโลนทีมคิดด้วยครับโอ้เทโอครับ ทีมซอมบี้อมตะคิดเอาเวกอีกนะ ชิบหายแล้วสามสิบแปดด้วยโอ้โหเรียบร้อยครับ ล่วงครับโอ้โห อืม นะเจอทะลุบัฟเข้าไปครับ ดูครับ เจอคิดเอาเฮกเจอหลินเข้าไปโอ้ตายแล้ว ดูครับโอ้โห อัดเข้าไปครับอืม ยังยังครับยัง อ่ะโซอีเล็ง turn ครับไปลบ buff ด้วยนั่นแหละ ตายวะไม่ตายเอ้ยตายวะ เราดีตายไม่ใช่เขาตาย โอ้โหดูครับดูครับดูครับ ชิบหายแล้ว คิดสามสิบแปดครับเดี๋ยวโลนสี่สิบครับโอ้ ทีมนี้มันยังอยู่แค่พันแปดเองเลยเนี่ย โอ้ทีโอสามหกกับดู เอาอะไรไปสู้เนี่ย โอ้บ้าไปแล้วครับบ้าไปแล้ว มา ต่อครับต่อมันต้องมีสักเกมที่ชนะครับ เออ โลกเขาไม่โหดร้ายขนาดนั้นหรอกครับโอ้แบ็คโรดมา อย่างน้อยทีมนี้ก็ คงจะสูสีกว่าทีมเมื่อกี้ครับ ดูแล้วโอ้โหเพิ่ม cooldown อีกเอาเอาเข้าไป ลบ buff อีกเอา เออเทพกระบี่ผมยังไม่ได้เอาเวกเลยนะพี่ โอ้ นี่ครับ นี่ครับยิงไปครับติดสตันนี่ครับยิงเล่นครับ มาครับโซอีโฟกัสนะครับยิงตัวไหนอมตะวะโอ้อมตะครับไม่ล่วงครับ เดลโลนโอ้โหสับลิโป้ครับน่าจะหายแล้วครับเกาะ เกาะลิโป้หายครับ โอ้เอลิเซียก็จะไป โอ้ อ่า ตอนแรกว่าจะสูสีนี่ไม่สูสีแล้วครับดูแล้ว โอ้เสียเปรียบแล้วครับ อัดใบครับอีกอันนั้นล่วงสองเลยครับตายห่า โอ้นี่มันอะไรกันเนี่ย อืมอืมอืมลี หลวงลีทุบเข้าไปครับ เรามีเอลิเซียนะเฮ้ยสามสิบแปดนะเฮ้ยไม่เกรงใจเลยไงเนี่ย ตายห่าแล้ว ติดใบเดโรนครับ หุ่นกระป๋องทุบเข้าไปอีก โอ้เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ ตายตายตาย โอ้ดูครับ เฮ้ย นี่มันวันอะไรครับเจอใครก็แพ้ครับนี่ มามาครับ ต่อหน่อย ขอสักเกมหน่อยชนะหน่อยเฮ้ยโอ้หนักเลยครับดูแล้วดูสภาพแล้วครับนั่นไง โอ้โห ยากครับดูแล้วโอ้เซอินมาปัดเลยครับ นี่ครับ ดูครับเทพกระบี่โชว์อเวกหน่อยเทพกระบี่โอ้แรงนะครับนี่แรงนะครับนี่ เอาตัวเองก็โดนครับอีก โอ้ยโดนสะท้อนจะตายครับเทพกระบี่ ชิบหายแล้ว ครับ แน่นอนครับอมตะแบบนี้ครับ แบบเป็นเธอนี่ โดนทะลุบัฟก็จบครับนั่นไงครับตายเอง โอ้ตายแล้ว ครับตัว โอ้ โอ้ซันเทเลอร์มาแล้วครับ skill นี้หายหรือเปล่าทีมผมโอ้เกือบหายครับ ล่วงไปแล้วฟื้น อ้าวไม่ฟื้นเว้ย เป่าอีกสักทีครับดูครับ อ้าวลิ้น ลิ้นตายเองโอ้ตายละ อะไรกันนี่ อ่ะปีโป้ครับลบ buff ไปครับ เอโอเป็นลมไป นั่นแล้วครับ โอ้เทโอเอ้ย นี่ครับเดลโลนเดลโลนอย่าเพิ่งใบนะ จิบหายแล้วซีอินเอาเวคครับ skill เอาเวค มาเสียบเลยครับตัวนี้โฟกัสเปี้ยงล่วงครับ นี่นี่ครับใครบอกว่าซีอินลง arena ไม่ได้ครับ พอเอาเวคแล้วมันไม่ติดสถานะนะครับ โอ้โหดูครับ โอ้โหครับ นี่ครับอ่ะ ตบกันเองนะครับผู้หญิงกับผู้หญิงอ่ะตบกันเอง นี่ครับ โอ้โหครับดูครับ อ้าวล่วงครับ เออ เจอเอลิเซียกระจกฟาดหน้าครับล่วงครับ แหม เราลองจัดจัดใหม่ดูดีกว่าครับ อ่างั้นให้ เทพกระบี่ผมไปยืนหลังครับดูแล้ว นะ นี่ครับ มาทีมนี้น่าจะ น่าจะคือกว่า พูดว่าคือเลยครับอ่ะเสียเพชรก็เอามาลองดูครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับอารีนาครับ อืม ก็อันนี้เป็นการลองนะครับของที่ใส่ก็ยังกากๆนะไม่ต้องซีเรียสนะครับการจัดทีมก็ อ่ะจำกัดจำเขี่ยครับเท่าที่มีครับ ไม่ต้องซีเรียสครับไม่ได้จัดทีมแบบ อันนี้เอาสนุกสนุกเฉยๆนะครับใครที่มีก็ลองใช้กันดูครับ เออไม่ว่าเห็นผมเล่นแพ้แล้วมันเออมันจะแพ้นะครับโอ้ บางทีถ้าไปดูไอดอลเกาหลีนี่เขาอาจจะโหดแบบ ฉุดไม่อยู่จริงครับ นะอันนี้ก็แค่ลองให้ดูครับลง arena สนุกสนุกครับ อ่าผมไม่ซีเรียสเรื่อง rank นะครับ ตกก็ช่างหัวมันครับ นี่ครับ ขอให้ได้ใช้พอครับ skill awake ชาติไหนมันจะได้ใช้เนี่ย โอ้ล่วงไปแล้ว โอ้ตายแล้วลิ้นผม มา อ่า โอ้โหคิด awake ชิบหายแล้วครับโดน skill นี้เข้าไป ติดเดทด้วยเอาแล้ว คิดสามแปดด้วยครับ อืมก็ไม่น่าแปลกใจแล้วครับ บางคนนี่ดองคิดมาตั้งนานแล้วนะครับ โอ้โหเดลโลนเทโอคิดมันทีมเก่าเมื่อกี้หรือเปล่าวะ นั่นไงดิ น่าจะใช่ครับเทโอสามหกคิดสามแปดเดลโลนสี่สิบไอทีมเมื่อกี้ครับที่แพ้ไปครับ โอ้บ้าไปแล้ว ที่ยังอยู่แค่พันแปดอีกแล้วเนี่ย เออชนะก็บ้าแล้วครับ ดูแล้วโอ้ตายแล้ว นี่แพ้รัวๆนี่อายเขานะเนี่ยอายเขาเนี่ย อายเขานะเนี่ย ชนะสักเกมเลยครับพี่ โอ้อย่าบอกว่าทีมเมื่อกี้ครับหุ่นกระป๋อง มา โอ้คราวนี้มามาคารินมีลุกครับมีเดลโลนครับมีเอเลเซียครับมีหุ่นกระป๋องครับ ทีมนี้น่าจะกินยากเหมือนเดิมนั่นไงครับกลางโล่แล้ว มาครับ ไปครับ โอ้โดนนี่ครับติดสถานะใช่ละ โอ้ อะ ลบบัฟไปแล้วครับหุ่นกระป๋อง โอ้โหมา skill นี้ครับเรียบร้อยครับติดใบสักห้าตัวขี้แตกครับ โอ้โห โอ้พระเอกผมล่วงไปครับนอนไปแล้วครับ บึ้มครับโอ้โหครับดูครับ แม่ อือหือครับนะ ถ้ามาเจอทีมแบบนี้ครับโอ้โห นี่มันถึกอมตะเลยครับมีคารินชุบครับ มีลุกไว้โล่ครับมา เนี่ยผมเจอทีมแบบนี้ผมต้องถอดใจครับ แต่ก็ยังดีกว่าทีมเมื่อกี้ครับมันเอามาจากไหน เออสามแปดเดียวโลนสี่สิบครับโอ้ นะเดียวสามหกครับ ดิโป้คงไม่มีอะไรสู้แล้วครับ ลงม้าลงจากม้าเถอะลูกนั่นไงครับ เราตกม้าไปแล้วครับ <coughs> เฮ้ย ถึงก็ต้องลองเฮ้ยเลยทีเดียวครับ มา อีกสักเกมนะ นะ ไหนๆก็ไหนๆครับ มาด้วยกันจับยืนคู่กันไปเลยดีกว่า นี่ไง อ่ะ นี่ครับอืม ไปลุยครับ จะไม่ชนะเลยหรือไงวะ <laughs> โอ้ไลอันครับถ้าจะหนักอีกครับไอ้นี่ โอ้เดียวโลนหลินไลอันโนโฮครับโอ้ชิบหาย โอ้โห ลินมาเป่าแล้วปูดครับโอ้ อินฟอร์เมชั่นทีมเสียเลยครับ เทกระบี่เจอทะลุบัฟเข้าไปครับดูครับโอ้โหนะอมตะ สี่ turn นี้แทบจะไม่มีประโยชน์ครับเจอทะลุบัฟเข้าไป ครับ นะมาครับเปิบ เปิบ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 ไม่เข้าไปสักตัวครับ โอ้โหครับ โกงเลยครับไอ้นี่โกงครับโอ้ ลดเลือดทีละสองครับชิบหายแล้ว โอ้ยตายแล้ว แย่แล้วครับแย่แล้ว โอ้ เอาอะไรไปสู้ครับ โอ้ชิบหายครับ โอ้โหดูครับ สับเทพกระบี่ครับเร่งเทินไปเรียบร้อยครับเทพกระบี่ผม อือกระบี่หักเลยทีเดียว โอ้ลิ้นเราไปเป่าครับ เฮ้ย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 ชนะเปล่าวะเฮ้ยเฮ้ยอย่าเลย ชิบหายแล้ว โอ้ย skill ล่างนั่นแหละครับอืมน่าจะชนะ โอ้ โอ้โหดีใจแทบน้ำตาไหล โอ้ แหลงตกเหลือพันเจ็ดอืมนะ ไปต่อครับห้าวครับห้าวชนะหนึ่งต้องมีอีกหนึ่งอะ โอ้ถ้าแพ้เกมนี้เลิกครับเลิกเลยครับ โอ้มาเจอใครครับ โอ้โหหนักครับอันนี้หนัก หนักเลยครับ ลูลิด้วยครับชิบหายครับทะลุบัฟด้วยนั่นไง วึมครับ หายไหมโอ้ยังไม่หายไม่ใช่ skill ล่างครับ โอ้ เสีย skill ล่างครับเร่งไหมครับสักสอง turn อ่าลูกกลางโล่อีกแล้วโอ้ตายละ อ่ะเร่ง turn ไปครับไป แหมสักสาม turn มาเริ่มตีเข้าเลยตีเข้าเลย นะครับ นี่ไง อ่าเทพกระบี่ผมโอ้ยังไม่ได้เห็น skill awake สักทีครับ บ้าไปแล้ว คือไอ้ที่ไม่เห็นไม่ไม่ใช่เพราะอะไรครับมันยืนไม่ถึงครับ เออ เดี๋ยวเวลสี่สิบค่อยมาเจอกันครับ อ่านี่คือว่าแรงอยู่ครับ skill นี้ ไปได้ครับ โอ้โหนี่ลูลิโอ้โหโอ้โหเฮ้ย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  หายเลยไหมอลิเซียหายครับ อือหือ เอาละครับเอาละครับตอนนี้เอาละครับเดี๋ยวโลนใบครับชิบหายครับตอนนี้ อือหือล่วงครับ โซอีโอเหลือตัวเดียว สู้เขาลูกสู้เขาลูก สู้โอ้ คงไม่ไหวแล้วครับดูแล้วนั่นไงครับเรียบร้อยครับ อ่า เรียบร้อยครับไป แค่นี้แหละครับสรุปกันเลยดีกว่า อ่ะก็สรุปครับเทพกระบี่แล้วครับอ่าเอาเวกมาก็นะครับ ด้านหน้าตานี่ให้ร้อยครับ อ่า skill นี่ให้เก้าสิบครับอ่าแต่พลังป้องกันเนี่ย ให้สักเจ็ดสิบแล้วกันครับ <laughs> นะครับโอ้หน้าตานี่หล่อเหลาเท่นะครับนี่ครับมายืนคู่กับโซอีครับคู่พระนางครับ แต่ว่าครับนะครับก็อย่างที่ลง arena ให้ดูครับนะ skill awake นี่ไม่รู้ว่าจะยืนพอที่จะได้ใช้หรือเปล่าครับเพราะว่า เจอทะลุ buff เข้าไปครับ อืม ร่วงครับโอ้โหนะครับ แหมนี่แหละครับปัญหาครับ น่าจะ กันเป็นครั้งนะครับ อืมนะอย่างน้อยก็ให้เหมือนโซอีก็ยังดีครับ นะแต่ว่าถ้ามายืนคู่กันนะผมว่าโซอีใช้ skill awake ก็พอจะกันให้ได้นะครับแต่ว่าของผมเนี่ยอาจจะยืน ยืนไม่อยู่ครับพูดง่ายๆว่ายืนไม่ถึงนั่นแหละครับเพราะว่าเวลยังน้อยครับนะเจอแต่ละทีมเข้าไปนี่ปวดตับเลยครับอืมนะของก็กากาครับไม่ต้องซีเรียสครับ ด้าน skill นี่ถือว่าแรงทีเดียวครับไม่ว่าจะเป็น skill หนึ่ง skill สองแล้วก็เอ้ย skill ล่าง skill บน skill awake ครับชี้เป้านะครับอืมนะ ก็แล้วแต่คนจะใช้ครับลองเอาไปใช้กันหลากหลายครับอ่ะลองดูว่ามันเหมาะกับ อ่ะลงทีมแบบไหนนะครับอันนี้ผมแค่ลองเล่นๆนะครับ อ่ะตามสไตล์ผมตามอ่า ตามตัวละครที่มีอยู่นะครับก็ไม่ค่อยเยอะครับก็ลงไปงั้นๆนะครับอืมอ่ะบางคนอาจจะ จัดทีมโหดกว่าผมอันนั้นก็ไม่ว่ากันครับก็ลองนะครับ อ่าบอกกันมานะครับ <laughs> นะครับเออหรือว่าจะเอาไปลงนะครับลงดันฟ้าลงดันอะไรครับลองดูว่าเหมาะกับแบบไหนนะครับอ่าของผมนี่แค่ลง arena เล่นๆขำๆนะครับให้ดูกันนะครับแต่ว่า ก็เท่าที่เห็นครับโดนทะลุ buff ก็จบครับ <laughs> เออมันเป็นแบบ turn ครับอืมโดนเร่ง turn เลยอืมนะไม่อยากจะพูดนะ เออเปลี่ยนจากสาม turn เป็นสี่ turn นะอ่าน่าจะมาแบบลินอ่ามาแบบโซอีอย่างนี้
자,
น่าจะดีแบบโซอีนะ
진 짜 사냥을 시작해볼 까?
อย่างน้อยก็ กัน damage สักห้าครั้งนะแบบนี้ก็ ยังพอคุยกันได้นิดนึงครับ ให้ได้มีโอกาสยืนออก skill นานๆหน่อยนะครับ เออ เจอคิด awake เข้าไปเนี่ยครับขี้แตกครับบอกไว้ก่อน โอ้โหครับ นะ ก็นี่ครับตามนี้ครับเทพกระบี่ครับก็ลองเอาไปใช้กันดูครับอ่านะครับดีไม่ดียังไงก็แสดงความคิดเห็นเข้ามานะครับ อ่าผมอาจจะลง arena แล้วใส่ของกากจัดทีมกากนะครับก็ไม่ว่ากันนะ อันนี้ครับก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวล้วนๆนะครับอันนี้นะครับ อ่า ก็ลองใช้กันดูครับใครที่มีใครที่รอคอยมานานๆนะครับเทพกระบี่ก็มาแล้วอ่ะตัวต่อไปนะครับก็ขอเป็นแบ็คโรดแล้วกันครับอืมนะอาจจะมีนะครับ สี่จักรพรรดิ awake อืมนะไม่พูดดีกว่าครับ อืมเดี๋ยวมาจริงๆหาว่าผมเป็น จี เอ็ม อีกนะครับอืมนะ ก็รอดูกันต่อไปนะครับว่าตัวไหนจะเข้านะครับสำหรับเทพกระบี่ก็ตามนี้ครับประมาณนี้นะครับ skill ซึ่งเราไม่ได้เห็น skill awake ครับนะก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับยังไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะครับ อ่า ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าผมนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมติดตามกด like subscribe กันทุกคนครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ